สำหรับหัวข้อ 2.6 นะครับก็คือการบันทึกบัญชีตามวิธีต้นทุนจริง ตามวิธีต้นทุนจริงคืออะไรก็คือตามที่ผมกล่าวไป ประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงจริงค่าแรงทางตรงจริงและค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงนะครับหนังสือเล่มนี้บอกว่า ในการลงบันทึกบัญชีตามระบบต้นทุนจริงเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือ ในบัญชีแยกประเภททั่วไปกับบัญชีแยกประเภทย่อย บัญชี แยกประเภท ทั่วไป กับบัญชี แยกประเภท ย่อย บัญชีแยกประเภททั่วไปนั้นมันก็คือบัญชีคุมยอด ก็คือบัญชีใหญ่บัญชีรวมนะครับส่วนบัญชีแยกประเภทย่อยมันคือ บัญชีย่อยนั่นเอง ก็คือเป็นการอธิบายรายละเอียดของบัญชีคุมยอดนะครับ บัญชีคุมยอดเป็นภาพรวมบัญชีย่อยคือรายละเอียดของภาพรวมนะครับ ตามตารางนะครับในหน้า 44 เนี่ยเขาได้บอกถึง ชื่อบัญชีที่เกิดขึ้นในบัญชีแยกเพศทั่วไปกับบัญชีแยกเพศย่อยนะครับว่ามันจะมีชื่อบัญชีที่เรียกใช้แตกต่างกันนะครับ ดังนั้น ผมก็จะอธิบายนะครับว่า สำหรับบัญชีแยกเพศทั่วไปกับบัญชีแยกเพศย่อยนั้นมันมีชื่อบัญชีและลักษณะคำอธิบายอย่างไรบ้างนะครับให้เราดูที่หนังสือหน้า 44 นะครับ ตรงนี้คือบัญชี แยกประเภททั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือ แยกประเภท ย่อย เริ่มต้นที่วัตถุดิบนะครับ เริ่มต้นที่วัตถุดิบ วัตถุดิบเนี่ยเวลาลงบันทึกบัญชีในบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับหรือบัญชีคุมยอดนะครับเราจะใช้ชื่อว่าบัญชีคุมยอด ก็คือบัญชีคุม วัตถุดิบ คือเวลาลงบันทึกบัญชีจะลงด้วยคำว่าคุมวัตถุดิบ บัญชีคุมวัตถุดิบนั้นลงบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการรับเข้าหรือการเบิกวัตถุดิบก็คือการเพิ่มขึ้นหรือการลดลงของวัตถุดิบ เราจะลงด้วยคำว่าคุมวัตถุดิบนะครับลงใน บัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับ คราวนี้มาถึง บัญชีแยกประเภทย่อยบ้างนะครับ ในส่วนของบัญชีแยกประเภทย่อยในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยนะครับเราจะลงบันทึกบัญชี หรือลงตัวเลขนะครับในบัตรวัตถุดิบ บัตรวัตถุดิบก็เป็น บัตรที่แสดงถึงรายละเอียดของวัตถุดิบในแต่ละชนิดนะครับใน1บัตรก็จะมีรายละเอียดของวัตถุดิบแต่ละชนิดนะครับมีการเพิ่มขึ้นมีการลดลงและมียอดคงเหลือนะครับ ในแต่ละชนิดก็จะมีบัตร1ใบนะครับ เป็นรายละเอียดของบัตรเนี่ยนะครับบัตรนั้นอาจจะมี1 2 3 4 5 ตัวเลขของยอดรวมในบัตรในแต่ละใบเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วเนี่ย มันก็จะได้เท่ากับตัวเลขนี้ ซึ่งตัวเลขนี้ก็จะไปตรงกับบัญชีคุมยอดในบัญชีแยกประเภททั่วไปด้วยนะครับคือรายละเอียด รวมกันแล้วจะต้องตรงกับตัวคุมด้วยนะครับ บัตรคือตัวย่อยของ บัญชีคุมยอดวัตถุดิบนั่นเอง ในแต่ละบัตรนั้นนะครับ ก็จะบอกถึงชนิดเช่นบัตรที่1ก็จะต้องบอกถึงชนิด ของวัตถุดิบชนิดนี้นะครับตัวเพิ่มขึ้นลดลงและยอดคงเหลือนะครับบัตรที่2ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของวัตถุดิบบัตรที่3ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง อีกชนิดหนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายในส่วนของบัตรวัตถุดิบให้เห็นในบทต่อไปนะครับ ในบทนี้เนี่ยจะยังไม่ได้พูดถึงบัตรวัตถุดิบนะครับเดี๋ยวในบทต่อๆไปเราจะเห็นว่าบัตรวัตถุดิบนั้น หน้าตาเป็นยังไงและเราจะใส่ตัวเลขใส่ชื่อบัญชีอะไรบ้าง ให้เรารู้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงวัตถุดิบลงบันทึกบัญชี บัญชีแยกประเภททั่วไปใช้คำว่าคุมยอดตัวย่อยเรียกว่าบัตรวัตถุดิบนะครับ ต่อไป เสร็จวัตถุดิบแล้วตัวต่อไปก็คือค่าแรง เวลาที่เราลงบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปและออกไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไปเนี่ย เราจะลงบันทึกบัญชีด้วยคำว่าคุม ค่าแรงงาน เป็นบัญชีคุมยอดนะครับ ก็จะลงบันทึกบัญชีเมื่อไหร่ครับ การลงบันทึกบัญชีคุมยอดก็บอกว่า ก็จะลงบันทึกบัญชีเมื่อมีการจำแนกค่าแรงเวลาที่เราลงบันทึกบัญชีนะครับเดี๋ยวในอนาคตเราจะเรียนกันในบทต่อๆไปเนี่ย เวลาเราลงบันทึกบัญชีเกี่ยวกับค่าแรงแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการจำแนกค่าแรงด้วยนะครับเรากำลังจะบอกว่า บัญชีคุมค่าแรงเนี่ยก็ จะเกิดขึ้นตอนที่บันทึกค่าแรงนะครับแล้วก็จำแนกค่าแรงนะครับตรงนี้นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อบันทึก ค่าแรง และอีกครั้งหนึ่งก็คือ จำแนก ค่าแรง ตอนนี้ผมยังจะไม่อธิบายละเอียดมากนะครับเพราะว่าเรายังไม่เรียนกันนะครับบอกอย่างนี้สั้นๆก็คือมันเกิดขึ้นเมื่อ มีการบันทึกแล้วก็เมื่อมีการจำแนกค่าแรงนั่นเองนะครับ บัญชีคุมค่าแรงงาน เรียกว่าบัญชีคุมยอดเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่บัญชีย่อยของค่าแรงงานบ้างนะครับ บัญชีย่อยของค่าแรงงานก็คือทะเบียน ค่าแรงงานนะครับ ทะเบียน ค่าแรงงาน แล้วทะเบียนค่าแรงงานนั้นรายละเอียดในทะเบียนค่าแรงงานเป็นอะไร รายละเอียดของทะเบียนค่าแรงงานก็คือ รายละเอียดการจ่ายค่าแรงงานให้กับพนักงานทุกคน คือในทะเบียนค่าแรงเนี่ยนะครับมันจะพูดถึง พนักงานแต่ละคนนะครับทำงานแล้ว ได้รับค่าแรงคนละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมันจะอยู่ในทะเบียนค่าแรงงานเป็นรายละเอียดนั่นเอง คืออาจจะมีพนักงานในกในขในคในงอนะครับมีค่าแรงเท่ากับเท่านี้เท่านี้เท่านี้ รายละเอียดรวมกันมีเท่านี้ ตัวเลขตรงนี้นะครับ ในการจ่ายค่าแรงงานทั้งสิ้นเนี่ย ก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชีคุมค่าแรง มันจะต้องตรงกันนะครับในรายละเอียดจะต้องตรงกับบัญชีคุมยอดนะครับ จบ ค่าแรงงานแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ ตัวค่าใช้จ่ายการผลิต3ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับต้นทุนผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ3ตัวนี้เนี่ย เรียกว่าต้นทุนผลิตภัณฑ์ สำหรับการเกิดขึ้นของค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะลงบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปและผ่านไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไปด้วยคำว่า คุม ค่าใช้จ่าย การผลิต เป็นแบบนี้นะครับ และคุมค่าใช้จ่ายผลิตมันเกิดขึ้นตอนไหนบ้างครับ เกิดขึ้นในการเบิก วัตถุดิบ ทางอ้อม เมื่อเบิกวัตถุดิบทางอ้อมเนี่ยจะเข้าไปสู่ คุมค่าใช้จ่ายผลิต เมื่อ จำแนก ค่าแรง ทางอ้อม ก็จะเข้าสู่ค่าใช้จ่ายผลิตและเมื่อมี ค่าใช้จ่าย อื่นๆในโรงงาน มันก็จะเข้าไปบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับนี่คือที่มาของบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตในบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับเกิดขึ้นได้3ทางนะครับ เมื่อเราดูแล้วเข้าใจแล้วนะครับสำหรับบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตต่อไปเรามาดูที่ บัญชีแยกประเภทย่อยบ้างครับ บัญชีแยกประเภทย่อยนั้นเนี่ยก็คือใบสรุปค่าใช้จ่ายการผลิต ในแต่ละแผนกนะครับ ในแต่ละแผนกเนี่ยแผนกที่1แผนกที่2แผนกที่3เนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายการผลิตของเขาเกิดขึ้นใช่ไหมครับสุดท้ายเอามารวมกันคือค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งสิ้นมันก็จะต้องตรงกับบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตด้วยรายละเอียดจะต้องตรงกับตัวคุมยอดครับ ต่อไปนะครับบัญชีงานระหว่างผลิตนะครับ งานระหว่างผลิต บัญชีงานระหว่างผลิตมันก็เกิดขึ้น ในกระบวนการผลิตเช่นกันนะครับมันเกิดขึ้นตอนที่ทำการผลิตอยู่ บัญชีงานระหว่างผลิตนั้นเนี่ยจะลงบันทึกในบัญชีแยกประเภททั่วไปเนี่ยครับ ด้วยคำว่า คุม งาน ระหว่าง ผลิต และบัญชีคุมงานระหว่างผลิตนั้นมันเกิดขึ้นทางใดได้บ้างครับ ตอนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ บัญชีคุมงานระหว่างผลิตเกิดขึ้นก็คือเพิ่มขึ้นได้ด้วยสาเหตุหนึ่ง ก็คือเบิก วัตถุดิบ ทางตรงไปใช้ บัญชีคุมงานระหว่างผลิตก็จะเกิดขึ้น เพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็คือจำแนก ค่าแรงทางตรง ก็จะทำให้คุมงานระหว่างผลิตเกิดขึ้น และเมื่อมีการประมาณ ค่าใช้จ่าย การผลิต ก็จะมี คุมงานระหว่างผลิตเกิดขึ้น และกรณีที่มันลดลงมันลดได้ไหมครับบัญชีคุมงานระหว่างผลิตเนี่ยมันลดได้เช่นกัน มันลดได้จากสาเหตุ โอน งานเสร็จ ก็คือเมื่องานเสร็จเนี่ยนะครับมันก็จะลดงานระหว่างผลิตลงนะครับเพื่อไปเข้าสู่ต้นทุนของสินค้าสำเร็จรูปนี่คือ ที่มาของการเกิด บัญชีคุมงานระหว่างผลิตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงตัวคุมแล้วมาดูในรายละเอียดด้วยนะครับ ก็คือในบัญชีแยกประเภทย่อยนะครับ ในบัญชีแยกประเภทย่อยเนี่ยนะครับเราจะ ลง ข้อมูลเกี่ยวกับงานระหว่างผลิตนะครับในบัตรต้นทุนงานถ้าเกิดเป็นกรณีวิธีต้นทุนงานสั่งทำแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีต้นทุนช่วงการผลิตก็ลงในรายงานต้นทุนการผลิตนะครับ ดังนั้นในบัญชีย่อย ถ้าเกิดเป็นต้นทุน งานสั่งทำเนี่ย กับต้นทุนช่วง การผลิต เราทราบกันนะครับว่าในการผลิตเนี่ยแบ่งออกเป็น2ลักษณะเลยนะครับก็อธิบายทั้ง2ลักษณะเลยถ้าเป็นต้นทุนงานสั่งทำข้อมูลที่จะโชว์งานระหว่างผลิตนั้นก็คืออยู่ในบัตร ต้นทุน งาน ถ้าเป็นวิธีต้นทุนช่วงการผลิตนั้นจะอยู่ในรายงาน ต้นทุน การผลิต จะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นการผลิตในลักษณะใดนะครับ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ สินค้า สำเร็จรูป เวลาลงบันทึกบัญชี ในบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับก็ลงด้วยคำว่าคุมสินค้าสำเร็จรูป แล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ไอ้บัญชีคุมสินค้าสำเร็จรูป มันเกิดขึ้นนะครับเมื่อผลิตเสร็จ แล้วจะเกิดขึ้นคือการลดยอดลงของสินค้าสำเร็จรูปเมื่อไหร่ครับ เมื่อ ขาย สินค้าสำเร็จรูปก็จะลดลง เมื่อผลิตเสร็จสินค้าสำเร็จรูปก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับนี่คือบัญชีคุมยอด ก็คือคุมสินค้าสำเร็จรูป ต่อไปนะครับเรามาดูที่บัญชีแยกประเภทย่อย ของบัญชีสินค้าสำเร็จรูปบ้างนะครับบัญชีแยกประเภทย่อยของสินค้าสำเร็จรูปก็คือบัตรสินค้าสำเร็จรูป บัตรสินค้าสำเร็จรูปนั้นก็ เป็นบัตรนะครับที่แสดงการเปลี่ยนแปลงของสินค้าสำเร็จรูปในแต่ละชนิดในแต่ละรุ่นนะครับ ตัวนี้นะฮะในรายละเอียดเนี่ย มันก็อาจจะมีหลายๆบัตรเพราะว่ามันมีสินค้าสำเร็จรูปหลายๆชนิดนะครับเอามารวมๆกันมันก็จะต้องตรงกับบัญชีคุมยอดของ คุมสินค้าสำเร็จรูปนะครับ เนี่ยคือ การอธิบายนะครับเกี่ยวกับ บัญชีคุมยอดก็คือบัญชีแยกประเภททั่วไปกับบัญชีแยกประเภทย่อยนะครับที่มันสัมพันธ์กันนะครับตัวนี้จะเป็นข้อมูลใหญ่ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับรายละเอียดของแต่ละรายการ มันรวมกันจะต้องได้เท่ากับตรงนี้นะครับรายละเอียดของมันมันคือ การอธิบายของบัญชีคุมยอดนะครับเนี่ย อธิบาย